ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่อายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำอีกสักครู่พบกับพวกเราได้ในรายการคลื่นซกคลื่นซกครับ together ป๊อกเป็กไอซ์เดี๋ยนะเขาบ่อยแบนเนี่แหละนี่แหละเนี่ยบ่อยแบนเลยโอ้แบนมากโแกเนี่ยแล้วแกเขอาฮุกเนี้ยี๋ยวแกควรโอีกโทรไม่ได้แล้วนี่มาใหม่เข้ารายการเหรอเอา่เออเร่องสรับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการเพื่อแซ่คืนแซ่แล้ววันนี้นะครับผมไอซ์เป๊กเป๊กครับผมปอ๊อกอ๊ออ๊ออ๊อป๊อปอออ ไม่ไหวจริงเลยแต่รับรองว่าวันนี้นะครับคืนแซ่คืนแซ่ของเราเนี่ยสนุกสนานแน่นอนเลยเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟังประเดิมไปเลยดีกว่าเ้าเพลงเลยแค่คนโทรผิดเดี๋ยวเราให้ฟังเลยเ